ประวัติของพระพิฆเนศ พระพิฆเนศนั้นเป็นเทพเจ้าของชาวฮินดู เป็นพระโอรสของพระศิวะและพระแม่ปารวตี และเชื่อว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นองค์เทพผู้ขจัดความขัดข้อง และเป็นผู้ที่อำนวยความสำเร็จให้กับกิจการทั้งหมดทั้งปวง โดยชาวอินเดียนั้นเมื่อจะประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทางศาสนา หรือมีการเล่าเรียนวิชาความรู้ต่างๆ ด้านศิลปะ ก็จะต้องมีการบูชาและทำความเคารพต่อองค์พระพิฆเนศเสียก่อน เพื่อขอความสำเร็จ ให้กับกิจการการเรียนนั้นๆ ประวัติของพระพิฆเนศตามตำราเล่าว่า พระพิฆเนศนั้นเป็นโอรสที่พระแม่ปารวตี หรือพระมเหสีของพระศิวะ ได้เสกขึ้นมา เพื่ออยู่คอยรับใช้ ในครั้งหนึ่งที่พระศิวะได้เสด็จไปบำเพ็ญตบะ หรือบำเพ็ญสมาธิ เป็นระยะเวลานานแสนนาน ซึ่งครั้งนั้นพระแม่ปารวตีต้องอยู่เพียงลำพัง จึงได้เสกโอรสขึ้นมา เพื่อดูแลและปกป้องบุคคล ที่จะเข้ามาทำร้ายและก่อกวนความวุ่นวาย มีอยู่คราวหนึ่งที่พระแม่ปารวตีต้องการส่งน้ำในพระตำหนักด้านใน พระองค์จึงได้สั่งให้พระโอรสคอยนั่งเฝ้าหน้าประตูไว้ ได้รับสั่งว่า ห้ามให้ใครเข้ามาในพระตำหนักของพระองค์ทั้งสิ้น แต่ครั้งนั้นเป็นคราวเดียวกันกับที่พระศิวะได้เสด็จกลับมายังพระตำหนัก และเมื่อต้องการจะเข้าไปข้างใน ก็ได้พบกับเด็กหนุ่มที่นั่งขวางไม่ให้พระองค์เข้าไปตามคำสั่งของพระมารดา พระศิวะจึงโกรธมาก และทั้งสองจึงได้ทะเลาะกันใหญ่โต จนเทพทั่วทั้งสวนสวรรค์ เกิดความวิตกเกรงกลัวต่อหายนะที่จะเกิดขึ้น แต่ในที่สุด พระโอรสนั้นก็ถูกตีศูนย์ของพระศิวะ ตัดศีรษะขาดจนสิ้นใจ โดยที่พระศิวะเองก็ไม่ได้ทราบเลยว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นทรงเป็นพระโอรสของพระมเหสีของตนที่ถูกเสกขึ้นมานั่นเอง เมื่อพระแม่ปารวตีได้ยินเสียงดังครึกโครม ก็ได้รีบเดินออกมาดู และเมื่อได้เห็นว่าพระโอรสของนางได้ถูกปลิดชีพ โดยพระสวามีของนางเอง นางจึงได้ตัดพ้อต่อว่าพระศิวะ และโศกเศร้าโศกาเป็นอย่างมาก พระศิวะเมื่อทราบความจริงดังนั้น จึงรับปากว่าจะฟื้นคืนชีพพระโอรสให้ แต่ก็หาศีรษะของพระโอรสไม่พบ จนเกือบจะล่วงเลยเวลาที่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ ท่านจึงได้รับสั่งให้เทพพยดาที่คอยรับใช้พระองค์ ว่าให้ออกตามหาศีรษะของสัตว์ มาโดยให้นำศีรษะของสัตว์ตัวแรกที่พบมาให้พระองค์โดยด่วน เทพพยดาเหล่านั้นจึงได้รีบออกตามหา และก็ได้พบกับช้างตัวหนึ่ง จึงได้ตัดเอาศีรษะของช้างมาให้กับพระศิวะ พระศิวะจึงได้ทำการต่อเศียรให้กับพระโอรสเพื่อฟื้นคืนชีพ พร้อมกับยกย่องและตั้งพระนามใหม่ให้ว่า พระพิฆเนศ ซึ่งแปลว่า เทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค และความทุกข์ยาก และได้อวยพรเอาไว้ว่า ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆทั้งหมด จะต้องมีการทำพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศเสียก่อน เพื่อนำความสำเร็จ มาสู่พิธีเหล่านั้น จากนั้นมา พระพิฆเนศนั้นจึงเป็นเทพที่เป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จทั้งหมดทั้งปวง โดยได้รับความเคารพจากชาวฮินดูอย่างมาก และเดิมทีนั้น ชาวฮินดูจะนับถือเทพทุกชนิดที่เป็นสัตว์ และเชื่อว่าช้างนั้นเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด จึงยกย่องให้พระพิฆเนศเป็นหัวหน้าให้เหล่าทวยเทพทั้งหลายนั่นเอง นี่คือประวัติของพระพิฆเนศว่าทำไมพระองค์ถึงมีศีรษะมีเศียรเป็นช้าง หลายท่านที่เข้ามาฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้โค้ชกุ๊กไก่ขอตัวลาไปก่อน อยากทราบประวัติองค์เทพองค์ไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ